ไปกันที่ละครซีรีส์ชุดเลือดมังกรของค่าย X Art Generation นะคะ ซึ่งได้เปิดกล้องถ่ายทำกันไปแล้วหลายเรื่องด้วยกัน ตอนนี้ก็มาถึงคิวเรื่องแรดนะคะ ก็ได้แอนดริว เกร็กสันมาแสดงคู่กับแต้วเป็นครั้งแรกค่ะ
เดินหน้า fitting กันอีกเรื่องแล้วค่ะสำหรับละครซีรีส์ชุดเลือดมังกรของค่าย Act Art Generation คราวนี้เป็นคิวเรื่องแรดซึ่งเป็นละครลำดับที่ สี่ จาก ห้า เรื่อง เสือสิงห์กระทิงแรดหงส์ที่ได้แอนดริว เกร็กสันมาประกบคู่แต้วณฐพรเป็นครั้งแรก โดยผู้จัดแดงธัญญาก็มาคอยดูแลการ fitting อย่างใกล้ชิด กับการเปลี่ยนลุคแต้วให้ใส่วิกผมสั้นเป็นสาวก๋ากั่น และแอนดริว เกร็กสันที่กลับมาร่วมงานกับค่ายนี้อีกครั้งกับบทบาททายาทหัวหน้าแก๊งเหยี่ยวแดง ที่ตั้งใจกอบกู้กิจการโรงสีให้กลับมาเฟื่องฟู ซึ่งผู้จัดแดงธัญญาบอกว่าบทนี้คือแอนดริว
ตอนไปติดต่อนี่แบบลุ้นมากเลยดิวจะรับไหมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่เป็นโอ๊ยไม่อยากเอาแอนดริวเลย ขอทำใจอีกนิดนึงออฟขอทำใจอีกนิดนึง พี่เขาโทรมาให้คุยคุยกับพี่ออฟนะครับครับโอเคพี่
จริงๆมันเหมาะกับเขามากตัวเนี้ย ตัวแต้วก็จะเป็นแบบนางเอกที่ เอ่อเหมือนแบบ
ขวางโลก
ขวางโลกมีแบบกากัน ท้าทายพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าแบบว่าครอบครัวเขาจะไม่ค่อยไม่ค่อยอบอุ่นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มาเจอแบบพระเอกอะไรอย่างเงี้ยเออ
แต่ตัวแต้วต้องตื่นเต้นค่ะ
ผมมาขาสั่นมาแล้ว
ใช่ โอ้โหพี่แอนดริวเราก็ต้องตื่นเต้นนิดนึง ดูก็ดูรักเกิดดูอะไรอย่างเงี้ยเออ ใช่ก็ดูก็ติดตามใช่ค่ะพี่เขา
ชื่นชอบชื่นชอบอืม
ไม่รู้จะทำพี่อูท่าอยู่บอกแอนดริวอย่าทำขาสั่นขาตึกนิ่งๆหน่อย ยืนอยู่ข้างพี่แดงก็ขาสั่น
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นแรดก็เป็นเรื่องที่มีสีสันที่สุดในบรรดาห้าเรื่อง เพราะว่าเป็นแบบว่า character เขาจะสดใสเหมือนเหมือนสีสันจะเยอะ เพราะว่าพระเอกก็แบบโอ้โหลื่นไหล แล้วก็มี comedy เรื่องเดียวที่มี comedy
ละครซีรีส์ชุดเลือดมังกรพร้อมเตรียมบวงสรวงวันที่ สี่ กันยายนนี้ โดยเรื่องแรกเตรียมถ่ายทำในเดือนตุลาคมค่ะ โสภิดาสุขันโทรายงาน
เซโกะผมสั้นแล้วนะคะตอนนี้ค่ะ